น่าสนใจทีเดียวหลังแพทณปภาตันตระกูลได้ไปพูดคุยในรายการถกข่าว Talk โดยช่วงหนึ่งในการสนทนานักแสดงพิธีกรดังได้ระบุถึงชีวิตของตนเองในเวลานี้ว่าเหมือนวงกลมที่ภายในมีระบบนิเวศที่มีความสุขสมบูรณ์ทุกอย่างไม่ต้องการใครมาเติมเต็มใดๆอีกโดยเฉพาะเรื่องของชีวิตคู่เพราะตนเองไม่ใช่เด็กๆที่จะมาฝันถึงงานแต่งงานหรือแม้กระทั่งการตั้งครรภ์แล้ว ทั้งนี้การพูดดังกล่าวของเธอฟังดูแล้วอาจจะดูเว่อร์วังแต่กระนั้นก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องเกินจริงแต่อย่างใดเพราะหากย้อนกลับไปดูเส้นทางรักของเธอกว่าที่ระบบนิเวศจะเพอร์เฟกต์ขนาดนี้ก็ต้องนับว่าเป็นประสบการณ์ที่โชกโชนและเข้มข้นเป็นอย่างยิ่ง โดยก่อนที่แพทจะเปิดตัวเป็นนางเอกในวงการบันเทิงในช่วงปี 2548 เธอได้ซุ่มคบหากับมิ้นท์เปรมินอดีตนักร้องวงบีมิกแต่คบกันได้เพียงปีเดียวก็ต้องเลิกจากสาเหตุไม่มีเวลาให้กันหลังเข้าวงการมาได้ไม่นานหญิงสาวก็พบรักกับต่ายจากซิทคอมเรื่องบ้านนี้มีรักโดยทั้งคู่มีภาพหลุดพร้อมข่าวลือว่าศึกษาดูใจกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมก่อนจะหวนมามีข่าวอีกครั้งจากนั้นเธอก็มีข่าวลือถึงการเป็นแฟนกับเบนธีรวีหนึ่งในนักแสดงละครกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้คนนี้คบหากันพักใหญ่ๆก่อนจะเลิกกันแบบเงียบๆหลังจากนั้นแพทได้หันมาคบหนุ่มนอกวงการออมปรีดีช่างภาพในบ้านอาจิมมยุรฉัตรเป็นคนที่แพทเปิดตัวคบหาอย่างเป็นทางการคนแรกทั้งคู่ทุ่มเทกับรักครั้งนี้เรียกว่ารักจริงหวังแต่งมีการทำธุรกิจด้วยกันจนมีข่าวออกมาถึงขั้นว่าทั้งคู่พักอาศัยอยู่ด้วยกันแต่คบกันมาได้2 ปีก็เลิกเพราะทะเลาะกันบ่อยต่อมาเธอก็มาเป็นแฟนกับไฮโซฮิมอิสริยะทายาทตระกูลค้าทองชื่อดังแม้จะไม่เปิดตัวแต่ก็มีภาพควงกันออกงานเป็นระยะ คบกันได้เกือบปีแพทก็ออกมายอมรับว่าได้เลิกกับอีกฝ่ายแล้วพักใจได้ช่วงระยะหนึ่งแพทก็ออกมายอมรับว่ากำลังคบกับไฮโซนิวแต่ไม่นานเธอก็ให้สัมภาษณ์ว่าเลิกกันแล้วเพราะอยู่ๆฝ่ายชายก็หายจากชีวิตเกือบเดือนโดยไม่รู้ถึงสาเหตุ จากนั้นเจ้าตัวก็มีภาพหลุดแนบชิดกับหนุ่มสิงคโปร์ชอนลิมซึ่งแพทก็ยอมรับว่าได้คบหากันจริงแต่เลิกราไปแล้วเพราะเกิดเรื่องราวรักสามเศร้าส่วนภาพที่หลุดมาก็เพราะแฟนคนใหม่ของฝ่ายชายเป็นคนปล่อยเพื่อหวังทำลายชื่อเสียงเธอต่อมานักแสดงหญิงก็ทำฮือฮาเมื่อเธอยอมรับว่าคบหาดูใจกับหนุ่มโปรไฟล์ธรรมดาที่ชื่อเตอร์โดยแพทเล่าว่าที่เลือกผู้ชายคนนี้เพราะเขาไม่รังเกียจในการที่จะดูแลแม่ของเธอที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ทั้งคู่คบหากันได้1 ปีก็มีข่าวออกมาว่าฝ่ายชายนั้นมีคดีติดตัวอยู่ทำให้นักแสดงหญิงไม่พอใจเป็นอย่างมากสุดท้ายก็ลงเอยที่การเลิกกันในเวลาต่อมาทางด้านฝ่ายชายก็ต้องเข้าไปใช้ชีวิตในคุกในคดีพยายามฆ่าซึ่งช่วงนั้นฝ่ายหญิงก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมอีกฝ่ายอยู่บ้าง เงียบหายไม่นานสาวแพทก็มาสร้างตำนานแจ็คเด็กแว้นกับนางฟ้าแพทหลังมีคลิปหลุดที่เธอเข้าไปร่วมวงตบกับสาวคนหนึ่งเพราะผู้ชายจนกลายเป็นประเด็นสังคมซึ่งแพทออกมายอมรับว่าคบหากับหนุ่มรุ่นน้องที่ชื่อแจ็คธนพลเด็กแว้นอยู่เพราะฝ่ายชายมาทำดีจนเทใจให้แต่สุดท้ายทั้งสองก็เลิกกันก่อนที่แพทจะมาพบรักกับหนุ่มนักแข่งเบนซ์เรซซิ่งคบหาไม่นานเธอก็ประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งครรภ์4 เดือนก่อนที่ทั้งสองจะแต่งงานในปี 2559 ทุกอย่างเหมือนจะไปได้สวยแต่ชะตาก็มาพลิกผันอีกครั้งเมื่อฝ่ายชายต้องถูกตัดสินจำคุกในคดีฟอกเงิน จากนั้นสาวแพทก็ได้ก๊อตหนุ่มรุ่นน้องอายุห่างร่วม 10 ปีเข้ามาดามใจให้อยู่ 3-4 เดือนแต่ก็ต้องปิดฉากลงด้วยอายุที่ห่างกันอีกครั้งที่แฟนคลับเซอร์ไพรส์สุดๆ เมื่อจู่ๆนักแสดงหญิงก็เปิดตัวหวานใจคนใหม่เป็นตำรวจชื่อนายณภัทรชัยประภาในคืนวันลอยกระทงก่อนที่จะประกาศโสดในตอนเช้าทว่าฝ่ายชายก็ตามง้อก่อนทั้งสองจะได้คบหากันแต่หวานกันได้ไม่นานแพทก็ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์จนเจ้าตัวได้ฉายาแพท 8G ปัจจุบันแพทณปภากำลังคบหากับหนุ่มดีกรีนักเรียนนอกพีชานนท์ที่มีอายุน้อยกว่าเธอ 14 ปีโดยนักแสดงหญิงเผยว่าเมื่อใดที่ฝ่ายชายไม่มีความสุขหรือทำให้เธอไม่มีความสุขรักครั้งนี้ก็ต้องจบลงจะไม่ลงเอยที่งานแต่งหรือมีครอบครัวด้วยกันอย่างแน่นอน